ใหญ่ครั้งนี้ก็เป็นการประชุมครั้งที่สี่ของพรรคก้าวไกลนะครับในช่วงเช้าก็เป็นการเตรียมตัวสาม สามอย่างนะครับเพื่อที่จะพรรคเข้าสู่โหมดเลือกตั้ง อันแรกก็คือการเตรียมกฎหมายให้ให้เข้ากับข้อบังคับใหม่นะครับให้เข้ากับรัฐธรรมนูญ อันที่สองก็คือเตรียมองคาพยพโครงสร้างตัวแทนจังหวัดนะครับเพื่อจะได้พร้อมเข้าสู่การเลือกตั้ง
มือถือลงหน่อยนะคะให้สื่อก่อนนะคะ
อันที่สามก็คือเป็นการเปลี่ยน เปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับ Move Forward Today ที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารทำให้สมาชิกพรรคว่าที่ผู้สมัครเนี่ยจะได้เห็นความเคลื่อนไหวนะครับในการให้สมาชิกหรือพี่น้องประชาชนที่อยากจะบริจาคอยากจะซื้อของเพื่อที่จะช่วยให้พรรคก้าวไกลสามารถที่จะ มีทรัพยากรในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ได้ก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นในช่วงเช้าก็จะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่ององคาพยพนะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีในการเตรียมพร้อม ใน ช่วง บ่ายนะครับก็จะเป็นในเชิงเกี่ยวกับยุทธศาสตร์เลือกตั้งนะครับโดยที่เราพูดเรื่องเกี่ยวกับการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมากาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะได้รับการ สื่อสารผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทั้งหมดสี่คนนะครับคนแรกก็จะเป็นคุณคนไอติมนะครับที่พูดภาพรวมคนที่สองการเมืองดีก็จะเป็นคุณรังสิมันต์โรมนะครับคนที่สามพูดเรื่องปากท้องดีก็จะเป็นคุณกายณัฐชานะครับส่วนเรื่องมีอนาคตก็จะเป็นผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในการโชว์วิสัยทัศน์นะครับสร้างงานซ่อมประเทศคือผมคิดว่าอนาคตของประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจโตแต่ต้องลดความเหลื่อมล้ำไปด้วยเราจะเอาปัญหาในประเทศไทยมาสร้างเป็นโอกาสมาสร้างเป็นอุตสาหกรรมมาสร้างเป็นงาน น้ำประปาที่ไม่ดีรถเมล์ที่มีควันการเกษตรที่ ไม่ตอบโจทย์ทั้งหมดนี้เราจะใช้นโยบายของเราในการสร้างอนาคตให้กับประเทศไทย เป็น นายกรัฐมนตรีที่เห็นว่าปัญหาปัญหามาปัญญามีปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กุ้มแล้วก็ไม่ได้มีไว้ให้ดองให้เป็นแบบเดิมๆซึ่งทั้งหมดทั้งปวงจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็อยากจะเชิญพี่น้องประชาชนเข้าสู่คูหาเลือกตั้งนะครับเพื่อที่เป็นภาระสำคัญในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือการปิดสวิตช์สามปอ ปิดสวิตช์สามปอเพื่อที่จะเปิดความหวังให้กับประเทศแล้วก็สามารถที่จะทำให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคตได้ครับ
เรื่องกระแสการเมืองช่วงนี้ครับ มีการพาดพิงถึงพรรคก้าวไกลมาว่าเป็นพรรคที่มีความ
ครับ ครับ
extreme เกินไปจนเกิดวิวาทะหลายอย่าง
ครับ ก็ครับยืนยันว่าเป็นเรื่องปกตินะครับหมายถึงว่าสิ่งที่พรรคเราเชื่อว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลกำลังทำอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ปกตินะครับแต่ต้องยอมรับนะว่าสถานการณ์โลกทุกวันนี้สุดโต่งมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเหลื่อมล้ำอันมหาศาลของประเทศไทยเป็นเรื่องที่สุดโต่งมากการที่มีอุตสาหกรรมใหญ่ๆแต่มีนายทุนอยู่ไม่กี่เจ้าเป็นเรื่องที่สุดโต่งมาก เรื่องเกี่ยวกับสภาวะราคาน้ำมันของรัสเซียยูเครนตอนนี้เป็นเรื่องที่สุดโต่งมากเพราะฉะนั้นเราต้องการองคาพยพของรัฐที่พร้อมที่จะตอบ ที่จะสามารถคืนสามัญสำนึกให้กับการเมืองไทยให้ได้ก่อน เพื่อที่จะให้มีรัฐบาลที่พร้อมที่จะต่อสู้กับความท้าทายอันสุดโต่งของโลกที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นยืนยันว่าการที่ การเมืองไทยนะครับเศรษฐกิจไทยยังย่ำอยู่กับที่เหมือนเดิม บริหารด้วยระบบราชการรวมศูนย์เหมือนหนึ่งร้อยสามสิบปีที่แล้ว อันนี้ต่างหาก ที่คือเรื่องส่วนสุดโต่งแล้วก็คิดว่าเป็นความเสี่ยงที่มากที่สุดของพี่น้องประชาชนที่อยากจะเลือกแบบเดิมๆนักการเมืองแบบเดิมๆวิธีคิดแบบเดิมๆแล้วคาดว่าจะได้รับผล ใหม่ๆอันนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สุดโต่งครับ
แล้วคำว่าประชาธิปไตยที่เหมาะสม
หลายพรรคเริ่ม
ซึ่งมีการพูดถึงในประโยคเดียวกันเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติไหม
เอ่อผมผมคิดว่าเรื่องนี้ประชาชนจะเป็นคนตอบได้ดีที่สุดนะครับสำหรับเราเขาว่าประชาธิปไตยก็คือการไม่ใช่มามีแค่การเลือกตั้งอย่างเดียวแต่เป็นการที่มีการยึดโยงกับพี่น้องประชาชนการเมืองที่ประชาชนเป็นใหญ่ไม่ต้องมานั่งคิดกันแล้วว่าตกลงว่าพลังของลากตั้งกับเลือกตั้งอันไหนจะมากกว่าเลือกตั้งกันสู้กันด้วยนโยบายสู้กันด้วยว่าที่ผู้สมัคร ไม่มีการรัฐประหารทุกๆห้าปีไม่มีการยุบพรรคเมื่อ ใกล้จะแพ้การเลือกตั้งอันนี้ต่างหากที่ที่เป็นสิ่งที่เรามองเห็นว่าเป็นประชาธิปไตย การที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมาควบคุมวาระทางสังคมสื่อมีสิทธิเสรีภาพ เมื่อชุมนุมกันอย่างสงบไม่ต้องโดนกฎหมายกดขี่ไม่ต้องมีเยาวชนคนหนุ่มสาวที่จะต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกเพื่อให้ได้มาซึ่งนิติรัฐนิติธรรมไม่ต้องมีผู้พิพากษาที่ต้องถูกขอร้องให้ทำตามกฎหมายอันนี้คือประชาธิปไตยในมุมของพรรคก้าวไกลในวิธีคิดอย่างนั้นส่วนถ้าใครจะมองว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมก็คงจะต้องพี่น้องประชาชนเป็นคนเลือกครับ
หลายพรรคเริ่มเตรียมการปราศรัยกันแล้วอะค่ะพรรคก้าวไกลมีการเตรียมการปราศรัยลงพื้นที่เมื่อไหร่บ้าง
ต่อเนื่องครับก็อย่างอย่างพรุ่งนี้ก็จะเป็นกรุงเทพอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นกรุงเทพอีกหนึ่งรอบก็น่าจะมีปราศัยที่ลาดพร้าวเป็นปราศัยย่อยซะส่วนใหญ่เนาะวิธีการทำงานของพรรคก้าวไกลก็คือการเดินหาเข้ามวลชนแล้วก็มีการพูดคุยกันเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับเป็นกองทัพมดมาแต่ในขณะเดียวกันปราศัยใหญ่ที่เป็นเชิงทั้งจังหวัดเชิงทั้งภูมิภาคเนี่ยก็คงจะทยอยออกมาเรื่อยๆครับ
พื้นที่กรุงเทพอะครับเหมือนเป็นเป้าหมายของพรรคก้าวไกลแต่ว่าอีกสองพรรคก็เตรียมที่จะลงพื้นที่เหมือนกันอย่างอย่างพรรคพลังประชารัฐมีเอ่อแคมเปญป้อมปราบศัตรูพ่ายแล้วก็รวมไทยสร้างชาติเป็นชนะสงครามอะไรอย่างเงี้ยครับก้าวไกลมีนโยบายอะไรที่จะดึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องของเรื่องของ กรุงเทพมหานครนี่มันก็เป็นเรื่องของความไว้วางใจที่พี่น้องประชาชนให้มาตั้งแต่ปีหกสองด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของในการเลือกตั้งของสกด้วยนะครับ ยกตัวอย่างที่จะเห็นเป็นรูปธรรมก็คือเรื่องของพรกรถเมล์อนาคตเป็นต้นที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนรถเมล์ควันดำนะครับที่อยู่ในกรุงเทพมหานครทั้งหมดให้กลายเป็นรถเมล์ไฟฟ้านะครับที่จะทำให้ สุขภาพของพี่น้องประชาชนกรุงเทพดีขึ้น จะทำให้ระบบสาธารณะเหมาะสมมากขึ้นนะครับจะทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า ลดไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที เพราะว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครมาจากคมนาคม เรื่องเหล่านี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนโยบายที่ตอบโจทย์ สองสาม เด้ง แล้วก็รวมถึงการสร้างงานสร้างเศรษฐกิจไปด้วยที่ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องกรุงเทพมหานครน่าจะจับต้องได้ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอในกรุงเทพมหานครครับ
มอง มองเรื่องกระแสดีลกันระหว่างอ่าพลเอกเอ่อระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคสร้างอนาคตไทยนี้ยังไงบ้าง
อันนี้มันก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ที่พรรคการเมืองแต่ละพรรคการเมืองก็ มีการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็อย่างโปร่งใสกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลของใครเป็นใคร ในส่วนของพรรคก้าวไกลก็พูดมาชัดค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าเราต้องการที่จะปิดสวิตช์สามปอเอาพรรคคสช.ออกจากการเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นการร่วมรัฐบาลกับทั้งสองพรรคไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ ที่อยู่ในระบอบสามปอหรือรวมไทยสร้างชาติก็เป็นไปไม่ได้ แล้วเราก็ยืนยันหลายครั้งต่อหน้าหน้าพี่น้องสื่อมวลชนที่นี่ว่าขั้ว พรรคฝ่ายค้านณปัจจุบันเป็นชุดคำตอบที่ดีที่สุดของของความท้าทายในประเทศไทยตอนนี้ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของพรรคก้าวไกลในส่วนของพลังประชารัฐจะพูดว่ายังไงก็เป็นเรื่องดีแต่ก็เป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐครับ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ข้างในข้างในเหรอ ไว้ว่าข่าวจะเข้าสี่โมงมันทันละ
อย่าเพิ่งลุกนะ พรรคก้าวไกล รู้แล้วรู้แล้ว อ่ามีการประชุมสามัญนะครับของพรรคนะครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหม
เกี่ยวกับเรื่องของการแคมเปญการเลือกตั้งและนโยบายหาเสียงทั้งสามด้านนะครับ
เข้าใจเข้าใจ เป็นเป็น ดีฝ่ายโรงเรียนแล้วนะ
ปากท้องนะครับ
สโลแกนทั่วไปมันไม่มี
อ่า
มันไม่มี project base ใช่ไหม
ในรูปแบบต่างๆของคนไทย
ประกาศ
ที่ทางคุณพิธาได้
การตลาดต้องจำได้นะครับ
กล่าวไว้นะครับ
เดี๋ยวเจนนี่ไปจัดการ
การพัฒนานโยบาย
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน